สัมผัสประสบการณ์อาบน้ำใจกลางกรุง พร้อมรับ Central Gift Voucher สูงสุดถึง 500 บาท Experience the Extraordinary สัมผัสห้องน้ำระดับพรีเมียม ที่ Nearest Experience Room จาก TOTO ค่ะ
ผ่อนคลายขั้นสูงสุดกับ Flotation Tub อ่างอาบน้ำที่ใช้เวลาในการออกแบบและวิจัยกว่า 10 ปี พร้อมเทคโนโลยี Zero Dimension ที่ช่วยลดความตึงเครียดของร่างกาย เสมือนได้อาบน้ำในสภาวะไร้แรงโน้มถ่วงค่ะ Nearest NX โถสุขภัณฑ์อัจฉริยะ C Selection Shower ชุดฝักบัวระดับพรีเมียม ผสานดีไซน์และสายน้ำเพื่อความผ่อนคลาย พร้อมเทคโนโลยีใหม่ Mist Spa ละอองน้ำละเอียด ทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างล้ำลึก ให้คุณผิวสะอาดและผ่อนคลายในทุกๆวัน Touchless Faucet อุปกรณ์อาบน้ำครบครัน
ทั้งหมดนี้รอคุณมาสัมผัสด้วยตัวเองค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ มีแคมเปญดีๆมาบอกค่ะ
เพียงแค่มาทดลองใช้ห้อง Nearest Experience Room พร้อมโพสต์รีวิวความประทับใจลง Google Maps รับทันที Central e-Gift Voucher 200 บาท และพิเศษกว่าค่ะ หากคุณแชร์คลิปลง TikTok รับเพิ่มอีก 300 บาท รวมสูงสุด 500 บาท
สำรองคิวได้ที่ลิงก์ด้านล่าง แล้วมาสัมผัสประสบการณ์ความเหนือระดับด้วยตัวคุณเองนะคะ